สวัสดีค่ะ พบกับบีมยานิสาในช่อง beam channel นะคะ วันนี้นะคะบีมก็จะมาให้อาหารลูกไก่นะคะบีมเพิ่งเลิกงานเนาะ บีมเพิ่งเลิกงานกลับมานะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารของลูกไก่แรกเกิดนะคะ บีม บีมเตรียม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรจมูกข้าว <laughs> ไว้นะคะ สารอาหารทั้งนั้นเลย แล้วก็ผสมกับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ผสมกับอาหารของลูกไก่นะคะ ผสมมัน เมื่อเช้าให้ไปแล้วก็ เยอะ เออเอาตักจากเออเอาตักที่ขันแล้วก็มันเยอะไปก็เอาไว้สักหน่อย นะคะ แล้วก็ผสมกันแบบนี้เสร็จนะคะเดี๋ยว ทำเชือกมันหายแล้วค่ะทุกคนเออทำหนังยางหายแล้ว แล้วก็มาใส่ที่นี่ จ้าเอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นับสิครบไหม เดินไปเดินมาหนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อย่ากลัวแม่สิลูก กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก แล้วแล้วมากินแล้วแล้ว กุ๊ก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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้ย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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองโอเคครบอยู่เนาะ ไม่กินก็ไม่กินอ่าจำนวนครบก็ มาเลยค่ะ แล้วก็เราก็ เดี๋ยวบิมจะ เอาลงพื้นนะคะ ฝึกทักษะการ คุ้ยเขี่ยหาอาหาร ของไก่ ลูกต้องหา เออนั่นแหละนั่นแหละใช่เลย ใช่เลยค่ะใช่เลย หนูต้องกินได้หนูต้องหาอาหารแล้วต้องใช้เท้าเขี่ยหาอาหารด้วยนะคะ เก่งมากเลย อ่าจะได้ไม่ต้องเหยียบกัน กินเลยค่ะเยอะๆเลยค่ะ อันนี้น้ำนะคะ เก่งมากเลย อันนี้ก็เป็นที่นอนของน้องไก่นะคะ ตอนกลางคืนบีมก็จะมาเปิดไฟฉายให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็น้องไก่ก็จะเข้ามานอน แล้วก็ ไฟฉายก็จะเปิดแบบแสงอ่อนๆเนาะ ให้ความอบอุ่นและให้ความสว่างเนาะ น้องไก่อาจจะชอบความสว่างนะคะ ไม่ชอบอยู่ในที่มืด ห้องแคบแล้วมันมืดเนี่ยไม่มีใครอยู่แน่นอน ไม่ว่าคน ยกเว้นโจร นี่ก็ล็อกไว้แบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องล็อกหรอก ไม่มีใครมา หรือถ้าอากาศหนาวมากๆ เย็นมากๆ ลมมา บิมก็จะเอาผ้ามาคลุมตรงนี้นะคะ กันลม กินเก่งมากเลยลูก สำหรับวันนี้นะคะ บิมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ลูกไก่บิมโตแล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะ